เรียนภาษาจีนผ่านอักษรจีนที่ใช้บ่อย 3500 คำ วันนี้จะมาเรียนคำว่า 直 เป็นคำที่ 81 นะครับ คำว่า 直 เนี่ย ถ้าเกิดดูจากการสร้างคำแล้ว มันจะเป็นลักษณะของดวงตาแล้วก็มีขีดยาวๆขึ้นไปแบบขีดตรงๆเนาะแสดงถึงสายตาที่มองตรงไปนะครับผม ดังนั้นความหมายแรกของมันเนี่ยก็จะสื่อถึงอะไรที่ตรงไม่คดเคี้ยวนะครับผม อย่างเช่น 直行 直行 ก็คือเคลื่อนที่ตรงไปมันอาจจะเดินตรงไปหรือว่าขับรถตรงไปก็แล้วแต่ก็คือ 直行 ก็คือตรงไปข้างหน้า หรือว่า 直走 直走 คำว่า 走 แปลว่าเดิน 直走 ก็คือเดินตรงไป ส่วน 笔直 笔直 ก็คือตรงแบบว่าตรงเลยไม่คดเคี้ยวนะครับผม โดยความหมายที่2เนี่ยมันจะแปลว่าไม่มีตัวคั่นนะครับผม ก็คือมาถึงโดยตรงไม่มีตัวกลาง อย่างเช่น 直达 直达 คืออะไร 直达 ก็คือมาถึงเราโดยตรงหรือว่าจาก A ไป B โดยตรงไม่แวะไปที่อื่นนะครับ อันนี้คือ 直达 อย่างเช่นส่วนใหญ่เครื่องบิน 直达 เครื่องบินก็คือจากจุด A บินไปจุด B โดยไม่แวะพักที่อื่นนะครับ ต่อไป 直播 直播 ส่วนใหญ่เรา 直播 ก็คือคนดูเห็นเราทันทีเลยใช่ไหมครับ real time ไม่มีตัวคั่นเป็นเวลาอยู่ตรงกลาง และ 直属 直属 ก็คืออยู่ภายใต้อำนาจโดยตรงนะครับผมไม่ได้อยู่ผ่านแผนกอื่นเราก็จะอยู่อย่างเช่นเรา 直属 อยู่ที่ marketing เราก็คืออยู่ภายใต้ marketing โดยตรง เราไม่ได้อยู่ภายใต้แผนกอื่น แล้วก็แผนกนั้นอยู่ภายใต้ marketing เนาะคือเราอยู่ภายใต้ marketing โดยตรง แล้วก็นอกจากตรงแบบที่ว่าเมื่อกี้แล้วเนี่ยมันสามารถพูดถึงนิสัยก็ได้นะครับ อย่างเช่นนิสัยคนที่ตรงๆก็มักจะไม่คิดอะไรที่เป็นแผนชั่วร้ายขนาดนั้นนะครับ อย่างเช่นคนที่正直正直正直 ก็คือคนซื่อสัตย์นะครับ 直率直率 ก็คือคนที่มีอะไรก็พูดออกมาไม่แบบว่าพูดอ้อมค้อมนะครับผมหรือไม่ก็耿直耿直 ก็คือเป็นคนที่ซื่อๆหน่อยพูดอะไรไม่คิดก็คือพูดออกมาเลย ไม่คิดว่าคำพูดเหล่านั้นมันจะทำร้ายจิตใจคนอื่นหรือเปล่า แต่ว่ามันไม่ได้เป็นคำที่ไม่ดีนะ耿直 จะพูดถึงคนหนึ่งซื่อๆแบบว่าสายซื่ออะครับผมพูดอะไรตรงๆ ก็ถือว่าเป็นคำชมแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือจนกระทั่งมันจะมาในรูปแบบประโยคที่เป็น直到จุดๆ才จุดๆนะครับผมจนกระทั่งจุดๆถึงจะจุดๆยกตัวอย่างเช่น直到他走了我才能说话直到他走了我才能说话 ก็จะแปลว่าจนกระทั่งเขาไปแล้วเนี่ยฉันถึงจะพูดได้นะครับ ก็คือต้องรอให้เขาไปก่อนฉันถึงพูดได้ และอันนี้ก็คืออักษรที่ 81 直 นะครับ